สวัสดีครับพบกับเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเฮียเริงก็จะไปที่ท้องสนามหลวงนะครับไปกราบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วอ่ะและเฮียเริงก็อยู่ในเขตปริมณฑลนะครับ ก็โอกาสครั้งหนึ่งนะฮะที่จะได้อัดไหว้อัฐิธาตุนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกันโดยรถเมล์นะฮะเพราะว่าที่นู่นอ่ะคนน่าจะเยอะรถไม่น่าจะมีที่จอดนะฮะ ไปร่วม ทำบุญแสวงบุญด้วยกันดีกว่านะครับ ไป ออกมารอรถแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้แปดโมงครึ่งตอนนี้นะครับอากาศกำลัง เริ่มจะอบอ้าวอบอ้าวแล้ว วันนี้ไปรถประจำทางนะง่ายหน่อยไม่ต้องไปจอดไม่ต้องอะไรวันนี้ก็ชิวๆนะฮะไป let's go เรามาต่อรถต่อที่สองกันนะครับ ผมนั่งจากบ้านมาแล้วก็จะมาขึ้นรถตรงนี้นะฮะสายสามสิบสามนะฮะไปสนามหลวงไป let's go ตอนแรกนะครับนึกว่าขึ้นรถคันนี้แล้วจะไปถึงสนามหลวงเลยแต่ว่าไม่ถึงนะครับต้องไปต่อรถที่เทเวศอีกนะฮะก็เป็นการทดสอบขันติบารมีอย่างหนึ่งนะฮะ เราต้องไปกราบสารีริกธาตุ ให้ได้นะครับวันนี้ ผมก็ลง รถเมล์ไปเรียบร้อยนะครับแต่เขามาส่งแค่เทเวศนะฮะไม่ได้ไปถึงสนามหลวงมาเจอพี่คนนี้นะครับเขาบอกว่าให้มาขึ้นรถตรงนี้นะฮะสายห้าสามนี่คือป้ายรถเมล์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พระบรมสารีริกธาตุนะครับกัลยาณมิตรเยอะเลยวันนี้เต็มรถเลยนะครับ ตอนนี้ผมเจอเพื่อนร่วมทางเยอะเลยนะครับนี่ วันนี้ไปกราบบรมสารีริกธาตุใช่ไหม อันนี้เป็นมอญใช่ไหมฮะ นี่ ตัวเล็กน่ารักเลยเดี๋ยวน้ำได้บุญเยอะนะเนี่ยฮะ
บุญเยอะขึ้นมาก็ได้บ้างเลย
<laughs> แต่ละคน นี่นะฮะทำให้เราแบบ ปลื้มใจมากเลยนะตัวเล็กตัวน้อยก็ยังแบบว่ามีจิต ศรัทธาล้นหลามเลย ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหคนเยอะมากวันนี้เนื่องตรงกับวันพระและเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ คนต่อแถวกันเยอะมากเลย ทำให้รู้ว่าโอ้โหแบบ ล้นหลามจริงนะครับ ดูโอ้โห แถวยาวเหยียดมาก ช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะขอลอดช่องรักถ้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปยืนต่อแถวนะครับ นี่ คนเยอะมากเลยลุงโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
เยอะเยอะเยอะจำไว้เป็นประวัติศาสตร์ นี่ งานพระราชา
งานพระราชาลุงบอก
งานงานพระพุทธศาสนาของพระราชา
ลุงมาทุกวันเลยใช่ไหมลุง
ใช่
อ๋อ งานของพระราชา
เออจำไว้
ให้จำไว้แบบครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเนาะ
เออ
นี่นะฮะ
ประกาศไหว้
ของกินลุงเขาบอกว่าฟรีหมด
เออ
แม้กระทั่งดอกไม้ธูปเทียนให้ฟรีนะฮะ
เออไม่ต้องเสียเงินพระราชาออกให้หมด
เป็นงานแบบ พระราชาออกให้หมดเป็นบุญมากเลยนะของประสบนิกรนะครับนี่
เออ เขาเป็นเจ้าภาพเองหมดทุกอย่าง
อืม
พระธาตุท่านก็เอามาเอง มาให้พระสงฆ์นิกรได้กราบไหว้กัน
แต่ตอนเนี้ย
เป็นบุญตาบุญใจกันละ
อากาศแบบ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
อากาศนี่ไม่ไม่ร้อนหรอกวันนี้ไม่ร้อนละเดี๋ยวเดี๋ยวเมฆมันเดินมันก็จะร้อนอ่ะ ทนทนเอาแล้วกันแต่ลุงดูเฉยๆป่ะ
อืม อันนี้ผมก็มารับอาหารพระราชทานนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลย อาหารพระราชทานเราขอบคุณน้ำพระทัยจากในหลวงด้วยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมาแจก
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับอาหารรับประทานด้านในนะครับ
โหอาหารพระราชทานดีมากอ่ะ ให้คนละถาดคนละถาดเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ข้างหน้าไปเลยค่ะ เดินข้างหน้าไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับได้ไปแล้ว อ๋อ นี่นะครับโอ้โห มามาหม่ำข้าวกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปกราบพระธาตุนะครับ นี่นะฮะที่ผมไปต่อแถวมา
ครับผมคุณชานุวัฒน์คำนี้นะครับให้ไปรอนะครับ
นี่ ถึงแล้วเราก็เดินเข้าไปในนี้นะครับเพื่อที่จะไปเอาดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดูแลอยู่นะครับ
นี่คือจุดนู้นนะครับ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันได้นะครับ
ดูแลกระเป๋าของท่านให้ดีนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาแล้วก็เดินนะฮะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ามีบุคคล
ผมได้ดอกไม้มาแล้วนะครับ คนเยอะมากวันนี้เนื่องเป็นวันสุดท้ายนะฮะ
มาพบกับคุณ
ข้างหน้าเป็นพระธาตุแล้วนะครับเนื่องด้วยคนเยอะมาก
เที่ยวเหตุการภรรยา
อธิษฐานได้เลยนะครับ
ลูกหนีตามมาเพื่อนนะครับมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุแต่ตัวเองตอนนี้หลงจากกันนะครับคุณตาชาตรีเอี้ยวเอกนะครับมาพบกันนะครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาใกล้มากเลยนะครับขอพรได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้มานะครับ อธิธาตุของพระองค์โมคคัลลานะพระสารีบุตรและพระพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้ก็ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ วตาธัมโมสันติสิโกอากาลิโก อิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ โยอิติสุปฏิป ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับได้ขอกราบพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็ได้ แบบนี้มานะฮะ เจลนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ก็สาธุบุญกับทุกคนด้วยนะครับดูคลิปไปใครที่ไม่ได้มานะฮะ ก็กราบ แล้วก็ขอพรในคลิปได้นะครับ ถ้าจิตเราถึงเนี่ยทุกอย่างถึงพร้อมหมดได้หมดนะฮะ ไปเราไปที่อื่นต่อกันดีกว่า นี่นะครับก็เป็นนิทรรศการนะฮะสำหรับคนที่เข้าไปไม่ถึงของจริงนะครับก็จะมีให้ถ่ายรูปได้อะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดพักนะข้างนอกแดดร้อนมากนะครับ ก็เหมือนแบบว่าให้มานั่งพักผ่อนกันได้นะคะโดยมีแบบลมเป่าแอร์เย็นๆนะครับ นี่นะครับเป็นโดมนะฮะให้เรานั่งพักได้ข้างหน้านี้ใครจะเดินไปก็ได้นะเป็นวัดพระแก้วนะที่อยู่สนามหลวง ตรงนี้เป็นวิวกว้างเลยนะคะแต่ข้างนอกกลางวันนี่แดดร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับผมมาหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้น้อยๆเนี่ยฮะเพราะว่าแดดเปรี้ยงร้อนมาก มาอาศัยไอติมนะคะที่นี่แบบจัดเลี้ยงได้แบบครบมากเลยนะฮะพระราชทานก็เยอะของกินก็เยอะนะฮะไอติมเอยเฉาก๊วยลอดช่องอะไรอะข้าวเหนียวไก่ฮะตอนนี้รู้สึกจะมีพะโล้น่องไก่นะเนี่ยยังต่อแถวกันยาวเหยียดอยู่เลยนะครับ มานี่แบบได้บุญด้วยอิ่มบุญด้วยอิ่มกายด้วยนะนานๆทีแบบว่า อัฐิของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะมาถึงไทยทีนะฮะเรา กราบไหว้แล้วแบบรู้สึกสุขใจมากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ไอติมร้อนๆเนี่ยอร่อยจริงๆฟินมาก รอบสองแล้วนะครับตอนนี้ข้าวไข่เจียวใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ นี่พี่จิตอาสานะครับ มาตั้งแต่เช้าแล้วพี่ตอนนี้ได้เวลาบ่ายแล้ว จ่อไปกินข้าวก็ก็กระไรอยู่
อ๋อไลฟ์สดไว้
ได้เวลาฉันแล้วใช่ไหม
ได้เวลา เปล่าผมไม่ลง YouTube พี่
เหรอ
อันนี้ชื่อพี่อะไรนะจิตอาสา
พี่ออสค่ะอาจารย์ออสค่ะ
พี่ออสนะครับ
อาจารย์ออสดินแดงค่ะ
มานี่ได้กัลยาณมิตรหลายคนเลยเยี่ยมเลยพี่
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณน้องด้วยนะคะ เป็นคนดีค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เที่ยงแล้วบ่ายโมงแล้วผมก็มาต่อคิวรับพระราชทานช่วงบ่ายก็จะเป็นไข่เจียวกับไก่นะครับ นี่ไข่เจียวกับไก่ มาครับผมหาที่นั่งได้แล้วครับที่นั่งไม่ค่อยมีนะ <laughs> นี่อาหารพระราชทานน่าทานมากเลยครับ แล้วก็นี่ มาที่นี่นะไม่ต้องกลัวนะ ท่านแบบทรงมีพระคุณกับประสงค์นิกรมากเลย มีทั้งน้ำบริการตลอดทางของกินเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ ทรงพระเจริญนะครับ ไปมามกันนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ยังไปเอาข้าวเหนียวมะม่วงมากินนะครับ รอบเย็นนะฮะเพื่อที่จะได้มีแรงให้อยู่ถึงเย็นนะครับ ของกินมีไม่หมดจริงๆนะฮะ อันนี้ก็มาเจอกัลยาณมิตรลุงกับป้านะครับนี่ สายบุญด้วยกันทั้งคู่นะฮะ มาครับ รอบเย็น ก่อนที่จะ ไปกราบอธิธาตอีกรอบหนึ่งนะฮะในรอบเย็นเติมพลังก่อน ของกินไม่ตลอดทางนะแต่คนเยอะมากวันนี้วันสุดท้าย ระหว่างนั่งอยู่นะครับนี่ในกรุงเทพก็มีกระรอกนะครับ สนามหลวงนี่นะครับมาโดยไม่ได้นัดหมายครับมาสะพายมาถึงก็กินกันก่อนเลยนะครับสำหรับแม่กับอาผมนะครับ นี่แม่ผมเป็นไงบารมีผุดผ่องมากเลย อ่าเมื่อกี้เห็นข้าวเหนียวมะม่วงอยู่อ่ะแม่ไปไหนแล้วครับ
หมดแล้ว หมดแล้วลงลงท้องหมดแล้ว
อะไรซาโกมาไม่ทันใช่ป่ะ
มาไม่ทัน หมดก่อน
โอ้ดูซาโกไม่พูดล่ำทำเพลงเลย
อืมอร่อยจริง
กินอย่างเดียว อร่อยจริงใช่ไหมแม่
ๆอร่อย
ของก็ทำดีมากเลยนะของพระราชทานนี่แบบจัดเต็มเลย
อืม ไม่เผ็ดก็
ผมก็อยู่มาถึงตอนเย็นแล้วนะครับ ใกล้ที่จะเคลื่อนย้ายพระธาตุไปที่เชียงใหม่แล้วนะฮะ พระก็กำลังสวดแล้วก็ทำพิธีแต่คนก็ยังแบบ
กราบขออนุญาตนะ
เยอะล้นหลามมากเลยนะครับ
บูชา พระโบสถหลวง ทั้งหมดนะครับขึ้นสักการะ
สาธุนะครับสาธุกันอีกครั้งนะฮะ
ธาตุนะครับ
ใครที่ไม่ได้มาหรือมาไม่ทันนะครับ
ความไม่สะดวกนะ
ก็ขอพรจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อธิษฐานจิตนะฮะร่วมกัน ถึงตอนกลางคืนแล้วนะครับ ตอนนี้รอบ พิธีก็ยังมีคนหลั่งไหลเยอะแยะมากมายไปหมด ที่เข้ามากราบสักการะบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปัจเจกกับพระพุทธเจ้าพระ โมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อิ่มบุญอิ่มกายอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยนะครับที่งานศรัทธาของญาติโยมประชาชนทั้งหลายก็แห่กันไปไม่ได้ขาดสายเลยฮะรถก็ติดแบบ อึดทึดเลยนะฮะแต่ก็ยังแบบ ตั้งใจที่จะมากันนะฮะก็วันนี้บุญที่ได้กระทำหรือว่าสิ่งที่ได้กระทำมานะฮะขอแบ่งบุญกุศลนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่มาเจอแล้วก็มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับบ๊ายบาย